ว่าทุกคนคงได้เห็นแล้ว ทั้งภาพนิ่ง ทั้งคลิปวิดีโอ ที่ฮุนเซนปล่อยออกมา เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของเรา มันทำให้นึกย้อนไปถึงภาพที่ผมเอามาขึ้นเนี้ย รู้แล้วว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนใหม่ของประเทศไทย และจะมีการเปลี่ยน นายกภายใน สาม เดือน ฮุนเซนบอกว่ารู้ว่าเป็นใคร แล้ววันนี้ผมคิดว่า มันคงติดต่อปฏิดประต่อจิ๊กซอว์ได้ไม่ยาก ถึงสิ่งที่ฮุนเซนนั้นเคยพูดเอาไว้ หลายคนทำนายทายทักว่า ฮุนเซนจะเป็นนักพยากรณ์ได้อย่างไรฮุนเซนรู้ได้อย่างไร ว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนนายกใหม่ภายใน สาม เดือน และฮุนเซนยังบอกด้วยว่ารู้แล้วว่าเป็นใครที่จะได้เป็นนายกคนใหม่ ภาพทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกมาในสื่อโซเชียลจากฮุนเซนวันนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกอะไรเรา